กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้จะมารีวิวชุดอุปกรณ์งบไม่เกิน สองร้อยบาท สองร้อยห้าสิบ ไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ นี่เป็น PAPA ห้าร้อยนะ ไอแขนนี้มันเป็นแขนของอีกตัวหนึ่งนะ อ่ะอันนี้แขนมันหักนะ ยื้อแรงจัดจนหักเลยนะ เลยต้องซื้อแขนมาเปลี่ยนใหม่ ไม่ได้ซื้อหรอกขอเพื่อนมานะ อ่ะ PAPA ห้าร้อยตัวนี้นะ แถวบ้านผมซื้อมาหนึ่งร้อยยี่สิบนะ ไม่รู้ว่าแพงหรือถูกนะ แถวบ้านเพื่อนๆขายกันเท่าไหร่ก็เม้นมาได้นะ แต่ผมซื้อมาหนึ่งร้อยยี่สิบนะ ตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคันกันเลยนะ โอเคนะครับผม คันก็นี่นะ เป็นของน่าจะ jumbo นะ เนี่ยคันเนี้ย เนี่ย เลอะๆหน่อยนะ กลางๆหน่อยเพราะว่าผมใช้แล้วไม่ได้เช็ดนะ ตัวนี้ผมซื้อมาหนึ่งร้อยสิบบาทเองนะ ไม่แพง ทั้งชุดก็รอกร้อยยี่สิบคันอีกหนึ่งร้อยสิบบาท ก็สองร้อยสามสิบบาท ก็อันนี้เป็นชุดแรกที่ผมซื้อมาเลยนะ เนี่ยมันก็จะคักๆนิดนึง นี่ ชุดแรกที่ผมใช้ตกเลยนะ ที่ผมได้มาเลย อันนี้คือเงินผมซื้อเองนะ เนี่ย เนี่ยชุดนี้ เขียวยันสายนะฮะ นี่นะ เขียวยันสาย ก็สำหรับงบนี้ก็ตกปลาได้นะ แต่อาจจะเหนื่อยนิดนึง ถ้าเจอปลาใหญ่ๆ ปลานิลไซส์ใหญ่ๆ ตะเพียนใหญ่ๆเงี้ย ก็ไม่เหนื่อย จริงๆก็เล่นได้นะ ผมก็ไปตกอยู่ แต่ว่ารอกมันมันเล็กไป ผมไม่ค่อยชอบอะ แต่ตัวผมเป็นคนมือใหญ่ ผมเลยไม่ค่อยชอบรอกเด็กๆ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะ สวัสดีครับ